POP News กลับมาพบกับเพื่อนๆทุกคนกันอีกครั้ง วันนี้เรานำข่าวเพลงสากลมาฝากกันถึง สอง ข่าว เริ่มกันที่ข่าวแรกที่หลังจากหายหน้าหายตาไปนานกับสาว Avril Lavigne ที่กลับมาคราวนี้แรงดีไม่มีตกจริงๆ
Singing Radiohead at the top of our lungs, with the boombox blaring as we're falling in love. Got a bottle of whatever, but it's getting us drunk, singing here's to never grow.
เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมากสำหรับซิงเกิล Here's to Never Growing Up หลังจากเปิดตัวซิงเกิลใหม่นี้ไปได้เพียงหนึ่งอาทิตย์ก็สามารถขึ้นแท่นอันดับหนึ่งของชาร์ต iTunes ได้ถึง ยี่สิบสอง ประเทศ และเป็นท็อป ห้า ในอีก สี่สิบเอ็ด ประเทศอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอ เพลงนี้ยังเป็นเพลงที่ถูกเล่นมากที่สุดตามคลื่นวิทยุ ทั้งที่อเมริกาและออสเตรเลียอีกด้วย ส่วนทางด้าน Lyrics Video ก็มีกระแสตอบรับจากแฟนๆ ดีไม่แพ้กัน เพียงแค่ สอง วันก็ทำยอดวิวได้สูงถึง หนึ่ง ล้าน ส่วนยอดไลค์ใน Facebook ก็เพิ่มขึ้นเฉลี่ยต่อวันสูงมากทีเดียว
Running, running down the street yelling, kiss my. I'm like, yeah, whatever, we're still living like that. When the sun's going down, we'll be raising our cups, singing here's to never growing up.
มาต่อกันอีกหนึ่งข่าวที่แรงไม่แพ้กันสำหรับศิลปินสาว Demi Lovato เจ้าของเพลงฮิตอันดับหนึ่ง Give Your Heart a Break ที่ตอนนี้เธอมีกำหนดวางสตูดิโออัลบั้มชุดที่ สี่ ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ โดยมีซิงเกิลเปิดตัวที่กำลังมาแรงอย่าง Heart Attack ที่เปิดตัวสูงสุดในอันดับหนึ่งบน iTunes ใน สิบเก้า ประเทศ และติดชาร์ตอันดับหนึ่งแล้วกว่า สิบหก ประเทศทั่วโลก ล่าสุดเดมี่ได้ถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลง Heart Attack เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
You make me glow, but I cover up, won't let it show.
ถือได้ว่าอัลบั้ม Demi เป็นอัลบั้มที่เปิดเผยถึงชีวิตส่วนตัวของเธอมากที่สุด เดมี่ได้ร่วมงานเกือบทุกเพลงในอัลบั้ม และกับทีมโปรดิวเซอร์ชั้นนำและทีมนักแต่งเพลงมากมาย ร่วมติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้ในช่องป๊อป และติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดมี่โลวาโต ดอท คอม
You make me glow, but I cover up, won't let it show. So I'm putting my defenses up, 'cause I don't wanna fall in love. If I ever did that, I think I'd have a heart attack.
Audio Jungle.